ให้ตั้งจิตให้น้อมใจ ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นมือขวาทับมือซ้ายชิดแนบลำกาย ร่างกายของตนนะจ๊ะ ดูเกียดเคลียร์จิตเคลียร์ใจร่างกายตรงไหนที่นั่งแล้วรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายจิตขยับขยาย นะจ๊ะวันนี้เรามาเน้นทางกายทางจิตของเรา มาเน้นทางจิตของเราให้แน่วแน่นะให้เข้มแข็งให้มีสติ บัดนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเอาความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ไว้เบื้องหน้า เอามารวมไว้ที่ร่างกายขันธ์ห้าของเรานี้ จะนับ1 ถึง 3และหายใจเข้าลึกๆเลยนะจ๊ะให้เต็มท้องเลยนะแล้วกั้นไว้ นะพอหายใจเข้าลึกๆให้กั้นไว้ พอกั้นจนกว่าที่อาตมาจะบอก ให้ปล่อยแล้วค่อยปล่อย พอปล่อยแล้วก็ให้มโนภาพเห็นมีไอดำๆนะเป็นหมอกดำๆไหลออกจากรูจมูกของเรา ไอนั้นก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยความขี้เกียจความนิวรณ์5ประการความคับแค้นใจความขัดข้องใจความฟุ้งซ่านทั้งหลาย ความคิดในแง่ลบทั้งหลายไหลออกมาจากรูจมูก และเห็นไหล่ของเรายุบตัวลงยุบตัวลงยิ่งหายใจออกก็ยิ่งผ่อนคลายเบาๆสบาย เป็นอิสระต่างๆบัดนี้ จะนับ1 ถึง 3นะแล้วหายใจเข้าลึกเลยนะให้เต็มท้องเลยนะจ๊ะ1 2 3หายใจเข้าลึก กั้นไว้ ปล่อย อีกครั้งหนึ่งนะ1 2 3หายใจเข้าลึก กั้นไว้ ปล่อย ดูลมหายใจที่มันออกไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดของมัน บัดนี้ จะให้ท่านทั้งหลายกำหนดจิตเอาความรู้สึกนึกคิดเอาความรู้ทั่วถึงพร้อม ทั้งหมดทั้งมวลไปไว้ตามกระดูกตามส่วนตามสัตว์ที่อาตมาบอกทุกท่านทุกคนนะ เอาจิตจับไว้ที่กะโหลกศีรษะ กะโหลกศีรษะ กะโหลกศีรษะ กระดูกท้ายทอย กระดูกต้นคอ กระดูกไขสันหลังทุกข้อลงไป จนถึงกระดูกก้นกก กระดูกไหล่ไหปลาร้า หัวไหล่ถึงข้อศอก ข้อศอกถึงข้อมือ ข้อมือถึงนิ้วถึงปลายนิ้ว กระดูกซี่โครงทุกซี่ กระดูกสะโพก สะโพกถึงหัวเข่า หัวเข่าถึงข้อเท้า ข้อเท้าถึงนิ้วเท้าทุกนิ้ว กระดูกนิ้วเท้าถึงข้อเท้า ข้อเท้าถึงหัวเข่า หัวเข่าถึงสะโพก กระดูกสะโพก กระดูกก้นกกกระดูกไขสันหลังทุกข้อขึ้นไปจนถึงกระดูกต้นคอ กระดูกซี่โครงทุกซี่ กระดูกไหล่ไหปลาร้า หัวไหล่ถึงข้อศอก ข้อศอกถึงข้อมือ ข้อมือถึงปลายนิ้วทุกนิ้ว กระดูกท้ายทอย กะโหลกศีรษะ กระดูกกลางกระหม่อมยอดสุดของร่างกาย เอาจิตจับไว้ตรงนั้นนิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆ บัดนี้ ใจท่านทั้งหลายมโนภาพ หรือจินตนาการภาพนั่นเอง ให้ใช้ใจไม่ใช่ว่าใช้ตาเนื้อนะจ๊ะ ใช้ใจของเรานึกขึ้นมา คิดขึ้นมา จินตนาการขึ้นมาว่าเห็นไม้เล็กๆแหลมๆยาวๆประมาณ1 ศอกคล้ายๆไม้เสียบลูกชิ้น ยาวประมาณ1 ศอกมี2 อัน ไม้ที่1ให้เราวัดเหนือสะดือ2 นิ้วคือร่างกายของเรานี่แหละตรงนี้แหละจ้ะนะ ให้แทงทะลุไปอีกฟากหนึ่งข้างหลัง ส่วนไม้ที่2ก็วัดตรงสะเอวขึ้นมาจากตั้งแต่สะโพกหรือเอวขึ้นมา ให้อยู่ในระดับเดียวกับสะดือ2 นิ้ว แทงทะลุไปอีกฟากหนึ่งของเอวอีกข้างหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าเมื่อไม้2 อันนี้แทงครบแล้วจะเห็นเป็นกากบาทหรือเป็นไขว้กันอยู่ข้างใน ตรงกากบาทนั้นเขาเรียกจุดศูนย์กลางกาย เป็นฐานของลม เป็นฐานของจิต บัดนี้ให้เรามโนภาพเห็นกระดาษกลมๆขาวๆเท่าฝ่ามือของเราเป็นกลมๆวางท่าบนกึ่งกลางกากบาทนั้น แล้วตั้งจิตว่าเมื่อใดที่ข้าพเจ้าหายใจเข้า ท้องพองเบาๆก็จงเห็นคำว่าพอพานสระอุทอทหาร ปรากฏตรงกึ่งกลางกระดาษนั้น คือคำว่าพุทธ ให้เห็นเป็นตัวอักษรให้ชัดเลยนะ เห็นตัวอักษรที่ให้ปรากฏให้ชัดเลยเหมือนตัวอักษรที่เราขีดเองไว้ เมื่อที่เราหายใจออกท้องแฟบ เบาๆก็จงเห็นคำว่าทอทง นะขีดเป็นคำทอทงสระโอคือคำว่าโท ปรากฏแทนคำว่าพุทธ แล้วจึงขีดเลขหนึ่งลงไปหนึ่ง พุทโธหนึ่ง ให้เห็นตัวอักษรให้ชัดนะจ๊ะ เห็นตัวอักษรให้ชัด แล้วก็นับ2 3 4ไปเรื่อยๆจนถึง10ลมหายใจ นะ ให้เรามีสัจจะในตัวของเราเอง รับให้ได้ถึง10ลมหายใจ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราวอกแวกไปสนใจ ในเสียงที่อยู่ข้างนอกไปสนใจในความฟุ้งซ่านความคิด ต่างๆเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในใจอารมณ์ก็ดีความคิดก็ดี ความรู้ได้หมายจำหรือความจำได้ก็ดี นะ เกิดขึ้นในใจ ก็จงนับหนึ่งใหม่ เราเหลือบไปมองความคิดนิดนึงก็นับหนึ่งใหม่ จะถึงเลขไหนก็ตาม จะถึงเลข9แล้วก็ตามก็ต้องนับหนึ่งใหม่ นี่เป็นการวิธีการสร้างสัจจะบารมี เราจะต้องมีสัจจะกับตัวเองว่าต้องทำให้ได้ ยังไงก็ต้องนับให้ได้ จนถึง10ลมหายใจ เป็นการรวมวิริยะบารมีของความภาคเพียร เป็นการรวมปัญญาบารมีคือปัญญาบารมี คือแสงสว่างของจิต เป็นการรวมซึ่งสัจจะบารมีมารวมกันไว้ นะทำให้สัจจะบารมีและก็ปัญญาบารมีพระวิริยะธรรมนีให้เต็ม นั่นเองนะจ๊ะ ครูบาอาจารย์ท่านชอบคนที่มีสัจจะบารมี เทพเทวดาทั้งหลายท่านก็ชอบคนที่มีสัจจะบารมี ใครก็ตามที่มีสัจจะบารมี ครูบาอาจารย์ท่านก็รักท่านก็ชอบท่านก็มาโปรด มาสั่งมาสอนอยู่สม่ำเสมอ มาให้แนวทางในการประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างเสมอ ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่ามีคนเขาประพฤติปฏิบัติธรรมเห็นธรรมนั่นเป็นอังอัศจรรย์มีครูบาอาจารย์มาแนะนำนะครูบาอาจารย์ที่อยู่ในโลกทิพย์โลกวิญญาณมาแนะนำบ้าง นั่นคือท่านจะมาเฉพาะคนที่มีสัจจะบารมีเต็ม คนที่มีสัจจะบารมีเต็มดูได้ที่ไหนก็ดูตรงนี้แหละนะ ถ้าเรา พุทโธนับ1 2 3จนถึง10ลมหายใจโดยที่ไม่วอกแวกเลยโดยที่จิตไม่ไปสนใจอะไรเลยนะ และมีความซื่อสัตย์กับใจของเราเองเนี่ย นั่นก็แปลว่าเรามีสัจจะบารมีเต็ม ถึงแม้ว่าจะฟุ้งซ่านกี่รอบเราก็นับหนึ่งใหม่กี่รอบจนในที่สุดก็ครบจนได้เนี่ย นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีสัจจะบารมีดี ทำให้ได้นะ ค่อยๆทำจ้ะ ไม่ต้องเร่งรีบ ภาวนาไปเรื่อยๆ นับให้ได้ถึง10ใครได้ถึง10แล้วนับใหม่ได้ยิ่งดีให้ได้ครบ3รอบ เวลาที่เรานั่งกรรมฐานนั้นอย่าอยากมีอย่าอยากเป็นอย่าอยากได้ ให้เราแน่วแน่ในสิ่งที่เรากระทำ นะจ๊ะ ให้เราแน่วแน่ในสิ่งที่ตัวเรากระทำ ไม่ต้องคิดอยากมีอยากเป็นอยากได้ใดๆทั้งสิ้น ทำตามหน้าที่ของตน ให้สมบูรณ์นะ ทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จให้สมบูรณ์ ทำไปเรื่อยๆนะ ร่างกายจะเป็นยังไงจะปวดจะเจ็บจะเมื่อยจะมีอาการโยกโคมีขนลุกขนพองสยองก็ มีแสงสว่างเป็นสีอะไรก็ตามไม่สนไม่สนไม่สน สนอยู่อย่างเดียวว่าเราจะแน่วแน่ ไปเรื่อยๆ เราจะทำตามหน้าที่ของเราไปให้ได้ดีที่สุดคือจะนับให้ได้ถึง10ลมหายใจสัก3รอบ อย่างน้อยนะจ๊ะสัก3รอบก็ยังดี วันนี้ เราจะเห็นทุกขเวทนามันเกิดขึ้นกับตัวของเรา บางท่านก็เจ็บปวดเมื่อย นะเป็นเหน็บเป็นชาบ้าง ท่านไหนก็ตามที่เจ็บปวดเมื่อยเป็นเหน็บเป็นชานั่นก็บ่งบอกถึงว่า จิตของท่านนั้นยังไม่เป็นสมาธิพอ เพราะคนที่เขาจะได้สมาธิหรือมีสมาธินั้นเนี่ย จะไม่รู้สึกเจ็บรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อยเลยแม้แต่เล็กน้อย ไม่รู้สึกมีทุกขเวทนาใดๆเลยในร่างกายของเรา บัดนี้ ใจท่านทั้งหลายทุกคนดูจิตดูใจดูความฟุ้งซ่านของตนทิ้งคำภาวนาไป ไม่ต้องสนใจคำภาวนาคำบริกรรมใดๆทั้งสิ้นหรือนิมิตใดๆบัดนี้เราดู หลับตาในใจให้เราหลับตาทุกคนนะ และดูภาพความคิด ความคิดเนี่ยความรู้สึก อารมณ์ความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของเรา ที่มันผ่านเข้ามาในใจของเราที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเป็นเสียงอะไรก็ได้ นิดนึงผ่านมามันก็ดับไป ให้เราเป็นผู้รู้เฝ้าดูเท่านั้น อย่าไปปรุงแต่งอย่าไปฟุ้งซ่านตามมัน อย่าไปสนใจมัน เราแค่ดู รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อย กำหนดเห็นแล้วก็รู้รู้รู้ รู้แล้วปล่อย ปล่อย ปล่อย จะเป็นความรู้สึกนิดนึงเกิดขึ้นในใจของเราเราก็รู้ แล้วก็ปล่อยมันไป พิจารณาเห็นของการเกิดการดับของเรา ในจิตของเรา ความคิดนิดนึงเกิดขึ้นในจิตเราก็รู้ รู้ รู้ รู้แล้วปล่อย ปล่อย ปล่อย ดูไปเรื่อยๆนะ เหมือนเราดูฟุตบอลน่ะเราไม่ต้องไปเชียร์เขาเรานั่งอยู่บนสแตนเชียร์เราไม่ต้องวิ่งไปเตะกับเขา เราก็ดูเขาเตะไปเตะมามันจะเตะยังไงก็เรื่องของมัน นะเหมือนความคิดของเราเราก็ดูความคิดของเรา มันจะเป็นไงก็เรื่องของมัน เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ปล่อยให้มันดับไปนะ มันผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องไปดึงมันกลับมาดูใหม่ นะ เราก็มีแค่หน้าที่ดูเท่านั้นดูความคิดความรู้สึกของเราไป ดูไปเรื่อยๆนะ ดูความรู้สึกของเราไปเรื่อยๆดูความคิดใช้สติของเราประคองดวงใจดวงจิตของเราเนี้ย ไม่ให้เผลอเรอ นะไม่เผลอเรอไปกับความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นที่มันเกิดอยู่เบื้องหน้าของเรา ให้สติประคองดูซิความฟุ้งซ่านเนี่ย นะมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ต้องไปยื้อมันไว้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องไปสนใจมัน มันเกิดแล้วก็ปล่อยมันดับไป ตามธรรมชาติของจิต ค่อยๆดูนะ เราจะเห็นความไม่เที่ยงของจิตของเรา นะอนิจจัง ทุกขังอนัตตา อนิจจังก็คือไม่เที่ยง ทุกขังก็มีแต่ความทุกข์อนัตตาก็ผ่านก็เสื่อมสลายไปในที่สุดนั่นเอง วันนี้เรามาดูเรามาทำความเข้าใจกับชีวิต เพราะเราปล่อยเผลอเรอชีวิตของเราให้อยู่ในความประมาทมามากมายพอ สมควรแล้ว เรามาค้นหาชีวิตของเราว่าชีวิตของเราที่แท้จริงนั้นคืออะไร ความสุขที่แท้จริงนั้นคืออะไร เพราะมนุษย์ทุกคนนั้นปรารถนาความสุขทุกคน บางคนเกิดมาก็แสวงหาความสุขถึงที่สุด คนเราจะสุขได้ก็ต้องลำบากก่อนถึงจะสบาย ก็คิดเช่นนี้ไป ไปเรื่อยๆพยายามไขว่คว้าในสิ่งต่างๆมากมาย มาใส่ตัวเอง เพื่อที่จะบรรเทาความทุกข์ที่อยู่ในใจในกายของเราให้มันหายไป ดิ้นรนกระเสือกกระสนวุ่นวาย หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตน บางท่าน ก็มี ครอบครัวมีลูก ก็มีขันจากขันห้าของตนแล้วก็ต้องมาแบกอีกห้าอีกขันห้าอีกเป็น10ขัน พอมีลูกคนหนึ่งก็เป็น15ขันอีกคนหนึ่งก็เป็น20ขัน พอลูกก็มีหลานก็เป็น25 20 30ไปเรื่อยๆ บางคนเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆมีลูกน้องมากมายก็ต้องแบกขันของลูกน้องไป แบกขันที่ใหญ่ๆโตๆของเจ้าของกิจการ นะยิ่งแบกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหนักเท่านั้น มนุษย์บางคนที่รู้ คิดว่ายิ่งมีมากก็ยิ่งมีความสุขมาก มีเงินทองมากมายก็ยิ่งมีความสุขมาก แต่ว่าคิดผิด เพราะยิ่งมีมากก็ยิ่งทุกข์มาก เพราะยิ่งหวงนะต้องปรารถนามีความต้องการมากขึ้น มีความทะยานอยากมากขึ้น มีความห่วงหาอะไรอาวรณ์มากขึ้น มีความผูกพันมากขึ้น ก็เหมือนโซ่ที่มันตรึงตราใจของเรา นับวันก็ยิ่งพันมากขึ้นไปทุกวันทุกวัน เราก็หนักเข้าไปทุกวันทุกวัน ยากที่จะแก้โซ่พันธนาการนี้ออกจากตัวของออกจากใจของเราได้ มนุษย์ก็คิดไปว่ามีเงินมีทองมีบารมีมีชื่อเสียง มีบ้านใหญ่โตมีรถโออาหรูหรามีรถขับลอยรูรวยรวยแพงๆมีครอบครัวลูกโตเป็นฝั่งเป็นฝาลูกมีกิจการการงานต่างๆมากมายก็คิดว่านั่นคือความสุข หาไหนเลยได้ไหม ยิ่งมีทุกข์มากก็ยิ่งทุกข์มาก กลัวมันจะหมดไปก็บ้างกลัวมันจะหายไปบ้าง ก็พยายามที่จะเก็บมั่งเก็บอะไร ไหนเราความสุข มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น บางคนก็ไปแสวงหาทางผิดๆไปทำความทุกข์เดือดร้อนให้คนผู้อื่น ให้กับตัวเองและผู้อื่น มากมาย บัดนี้ เราทั้งหลายทุกคนมาเรียนรู้ ซึ่งชีวิตของเรา เพราะเรานั้นจะชี้ชีวิตของเรานั้นไปทางด้านไหน เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใด ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน เราก็ไปหากัน แต่ที่ไหนได้แล้วความสุขนั้นอยู่ที่ใจของเรานี่เอง เมื่อจิตของเรามันสงบระงับ จากความฟุ้งซ่านทั้งหลาย จากความโลภความโกรธความหลง ความเบื่อหน่ายความชิงความชัง เมื่อจิตปราศจากสิ่งเหล่านั้นจิตมันมีแต่ความสุข สังเกตไหม เมื่อเรามีสติมากขึ้น ความสุขก็ยิ่งมากขึ้น มนุษย์เราเกิดมาหลายชาติ เกิดมามากมายเกิดมาเป็นทุกอย่าง เกิดมาเป็นอสังขยาชาติคือนับไม่ได้ คือนับไม่ได้เลย เป็นมาทุกอย่าง ตั้งแต่รวยที่สุดตั้งแต่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึงยาจก ถึงคนพิกลพิการ ตั้งแต่เป็นสวรรค์ชั้นฟ้าตั้งแต่พรหมลงไปจนถึงนรกกับภูมิก็เป็นมาหมดแล้ว ดิรัจฉานทุกชนิดก็เป็นมาหมดตั้งแต่สัตว์เล็กจนถึงสัตว์ใหญ่ที่สุดก็เคยเป็นมาแล้ว แล้วเป็นมาหมดทุกอย่าง เกิดมาทุกรูปแบบ พระเจ้าบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนอนบนกองกระดูก ไม่มีที่ไหนเลยที่ไม่มีมนุษย์นอนตายเป็นไป ไม่มีเลย น้ำตาของเราที่เราร้องไห้เสียอกเสียใจ เศร้าโศกเสียใจ น้ำตาหยดไหลลงไปรวมกันดังสี่มหาสมุทรรวมกันก็มิอาจสู้น้ำตาของเราได้ น้ำตาของเราที่ร้องไห้มันร้องไห้มามากมายแล้ว เราทุกข์มามากพอแล้วบัดนี้ถึงเวลาหรือยังที่เราจะได้คิดว่าเรานั้น ขอถึงซึ่งว่าพระนิพพานว่าเป็นชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย พิจารณาให้ดีนะ ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาแล้วเกิดทำอะไร ตายแล้วจะไปไหนแต่อาตมาให้คำตอบว่าถ้าตายแล้วขอถึงซึ่งพระนิพพานถ้าอยู่แล้วขออยู่ให้มีประโยชน์สุขถึงที่สุด ประโยชน์ของตัวเองนั้น เป็นรองประโยชน์ของส่วนรวมนั้นเป็นหนึ่งจำไว้ให้ดีนะจ๊ะเพื่อประโยชน์สุข ของเราและผู้อื่น เพื่อเขาได้มีดวงตาเห็นธรรมเพื่อสาธารณประโยชน์สาธารณสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้อื่นให้เขาพ้นจากทุกข์ให้เขามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้เราจะพุทธเจ้าไว้ที่กลางกระหม่อมตนแกนกลางสมองของเรา เห็นพระวรากายของพระพุทธเจ้านั้นสว่างไสว งดงามแผ่ไพศาล ให้เราแผ่ความรักแผ่ความปรารถนาดีแผ่ความสุขออกจากใจของเรา ให้เป็นแสงรัศมีของพระวรากายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแสงแห่งความดีเป็นแสงแห่งบุญที่เกิดขึ้นในจิตของเรา ให้แผ่ไพศาลไป กว้างออกไปกว้างออกไป เว้นวงกว้างเหมือนเป็นวงน้ำ เป็นแสงแห่งความสุขเป็นแสงแห่งความชุ่มเย็น เป็นแสงแห่งความ สุขที่ไม่มีประมาณ บัดนี้ ให้เราแผ่ความรักแผ่ความปรารถนาดี กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยกระทำต่อผู้ใดก็ตาม ขอท่านทั้งหลายจงโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า หรือกรรมใดที่ท่านทั้งหลายกระทำแตกต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกท่านทุกคนทุกตนทุกนาม ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์ก็ขอให้จงพ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยอานุภาพแห่งบุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาตั้งแต่ต้นชาติจนถึงชาติปัจจุบันนี้ ทุกคุณงามความดีของกุศลจิตของทุกดวงจิตทุกคุณงามความดีของบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมและทั้งพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และทุกท่านทุกคนทุกตนทุกนาม ข้าพเจ้าขอบุญนี้จงมารวมที่ตัวของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้จงแผ่ไปให้ไพศาล ให้ยิ่งไปทั่วอนันตจักรวาลทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนาม ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นสุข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 ให้เราแผ่ความรักจากใจเราด้วยนะ ให้เป็นแสงเป็นวงกว้างออกไปในระหว่างที่ว่าจงเป็นสุขจงเป็นสุข จงเป็นสุข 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 จงเป็นสุขทุกท่านทุกคนเทอญ บัดนี้เราเห็น พระพุทธเจ้านั้นปงทรงเปล่งรัศมีเป็นดั่งดวงแก้ว ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้เราเป็นเหมือนหนึ่งเกาะแก้ว เกราะป้องกันภัยนี้เป็นเกราะแห่งความเมตตา เป็นเกราะแห่งความรัก และเป็นเกราะที่มีความเข้มแข็งและยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีปราการใดที่จะยิ่งไปกว่าปราการแห่งความเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตัวของเรา ขอให้เรายึดมั่นในปราการนี้เป็นปราการอันยิ่งใหญ่ เป็นดวงแก้วที่ครอบร่างกายขันธ์ห้าของเรานี้ ให้ไม่มีให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายที่อยู่ในกายของข้าพเจ้าจงมำลาดหายไป และสิ่งใดๆก็ตามที่จะมาคอยคุมจิตคุมใจของข้าพเจ้าก็มิอาจสามารถคุมจิตคุมใจของข้าพเจ้าได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยอานุภาพแห่งพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะปุญญารัตนะทัศปรมิตานุภาพแห่งพุทธเจ้าจงเป็นปราการ ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นจงปราศจากเวรปราศจากภัยโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย และอวิชชาคุณไสยสิ่งไม่ดีทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่มาเกาะกลุ่มในดวงร่างกายของข้าพเจ้าและดวงจิตของข้าพเจ้าก็ดี จงมลายหายไป และอย่าได้เข้าอย่าได้ก้ำอย่าได้กลายผ่านล่วงเกินแห่งเกาะแก้วนี้ด้วยเถิด